ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ครับเช่นเดิมนะครับ วันนี้พบกับอ๊อด สมจิตต์ ดิษภักดี หรือเป็น KTO Academy เอาเทคนิคเอาความรู้นะครับ เอาการคัดหรือการตัดในกึ่งของรองทรงหญิงนะครับ จากขอบลายชายแนวที่อ๊อดใช้เป็น clipper หรือใช้หวีบาง กดลักษณะของจอนให้แนบ หรือปลายกระดก เพื่อไล่กรอบลายชายแนว หรือลักษณะกรอบของทรงให้เขา smooth นะครับ หรือลักษณะของความกลมกลืน เสร็จแล้วเรามาโค้งมนลักษณะของโหนกหลัง ตลอดจนถึงขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า อันนี้ต้องการในศีรษะ ลายแนวหรือกรอบก็ออกมาได้กลมกลืนนะครับ ครับการทำงานในกึ่งของงานคัดหรืองานตัดในแนวของรองทรงหญิง ความหมายก็คือรองทรงหญิงจะมีเหลือเนื้อผมขอบลายชายแนวนิดนึง คือเขาไม่ต้องการให้สั้นหรือกึ่งลักษณะของผมชาย แต่ต้องการให้แบบพี่เบิร์ดคือแบบสบายๆ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่อ๊อดแพนหรือแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับ ศึกษาหรือพัฒนาหรือเรียนรู้กันได้ฟรี <coughs> ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน <coughs> กดรูปหัวใจ แล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อด และทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งานคัดงานตัดในกึ่งลักษณะของผมหญิง หรือลักษณะของผม คือหญิงฟรีสไตล์ ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับ เข้ามาเรียนรู้อย่างที่อ๊อดเกริ่นแล้วว่า การทำงานในกึ่งของแนวของผมหญิง หรือแนวผมชาย เราสามารถที่จะมา mix นะครับ หรือการเรียนรู้ในแขนงต่างๆครับ ครับการเข้ามาหรือการเรียนรู้ในลักษณะของงานคัดหรืองานตัด ควรจะต้องคุยหรือดูแลหรืองานที่ท่านชอบ ท่านอาจจะชอบผมหญิง ชอบผมชาย งานเกล้าผม ตรงนี้สามารถที่จะเลือกหรือเอาสายวิชาชีพของท่านได้ ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดเนี่ยนะครับ <coughs> ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจ <coughs> และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จากงานคัดงานตัดในโซนของซีกด้านจร ขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านท้ายทอย ปลายลายชายแนวหรือหลังหูหรือกึ่งลักษณะของคอเกียร์ กรอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง ที่เราวางหวีหรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือฉากหรือศีรษะโครงสร้างศีระลายแนวหรือหัวข้อทุย กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านจร ปลายลายชายแนวหรือหลังหู กรอบลายชายแนวที่เราโค้งมนหรืองานคัด หรืองานกัดตัดในลักษณะกรอบของทรง อันนี้ก็คือแนวทางหรือหลักการ ส่วนงาน trim งานเล็มหรืองานเช็คหรือลักษณะของกรอบทรง ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของทรง จะได้ออกมาได้พลิ้ว อันนี้ก็คือเกร็ดความรู้ หรือเป็นเทคนิคหรือการทำงานที่อ๊อดและทีมงาน ส่วนการพลิกมือหรือการสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวหรือการคัดหรือการตัดในลักษณะกรอบของทรง ปลายลายชายแนวที่เราคัด หรือการไล่เก็บลักษณะกรอบของทรง กรอบลายชายแนวหรือการเก็บ หรือการ trim การเล็ม หรือการเก็บลักษณะของลายแนว หรือลักษณะของรูปทรง อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนอ๊อดพลิกมือหรือสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวก็ปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลัง กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน กรอบลายชายแนวในโซนของโหนกหลัง หรือรูปมงกุฎรูป heart ที่เราคัดหรือการตัดในกึ่งลักษณะของการเก็บลักษณะของทรง เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน อย่าลืมนะครับศึกษา เรียนรู้กันได้อีก 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok เพียงท่านแอด A กลม SOMJIT ออสสมจิตหรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ศึกษาหรือเรียนรู้หรือพัฒนากันได้ฟรี ส่วนนะครับการเรียนรู้ในลักษณะของแขนงสายต่างๆ ลองไปเลือกนะครับวิชาที่ท่านชอบ ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ศึกษาเรียนรู้หรือหาแนวทางต่างๆ ได้ในช่อง Facebook อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง Facebook ส่วนทาง YouTube ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,700 EP ก็คือ 1,700 กว่าตอน ไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิง ชอบผมชาย งานเกล้าผม งานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในสายเคมีต่างๆ ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ บางครั้งนะครับท่านอาจจะชอบผมหญิง ท่านอาจจะชอบผมชายตลอดจนถึงงานแต่งหน้างานเกล้าผมงานแฟชั่น หรืองาน hair show ต่างๆ ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ศึกษาหรือเรียนรู้หรือพัฒนากันได้ฟรีทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปอย่างที่อ๊อดเกริ่นว่าพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube แล้วอ๊อดยังมีน้องใหม่มาแรงคือตรงช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content หรือ present กันได้ทางช่องเรียวแล้วพบกันครับ